สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่Sasa Channel นะคะ ห่างหายเป็นนานมากนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะสาจะมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสาไปรับทำมาแล้วนะคะ ก็คือไปรับนวดตามนอกสถานที่นะคะ ในตามรีสอร์ทของดิสนีย์นะคะ แล้วก็ในแถว Universal นะคะ ก็วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าสิ่งที่สาไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ให้มันดูเรียบง่ายแล้วก็ขนย้ายง่ายนะคะ ไม่ต้องมีอะไรพะรุงพะรังเยอะแยะนะคะ การไปทำนวดเนี่ย นอกสถานที่เนี่ยข้อดีของเขาก็คือ เราไม่ต้องไปขึ้นอยู่กับเวลาของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจัดตารางเวลาของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องไป ขึ้นอยู่กับบริษัทอะไรต่างๆนะคะเพื่อที่ทำงานตามเวลาหรือว่าอะไรอย่างนี้เราสามารถ manage จัดการเวลาของเราได้นะคะ อันนี้คือข้อดีนะคะ ข้อเสียนะคะก็คือเอาตามตรงเลยเนี่ยตั้งแต่สาทำมาเนี่ยประมาณตั้งแต่ เดือน6เดือนแล้วนะคะ อยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือรับทำกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตามประสบการณ์ตรงเลยก็คือ ข้อเสียคือมันห้องมันเล็กไปหน่อย แล้วทีเนี้ยเวลาสาทำเนี่ยตอนเนี้ยแต่ยังไม่รับทำยังไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ ก็คือยังรับเป็นเขาเรียกว่านวดคู่ก็คือเป็น couple อยู่นะคะ เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงด้วยเนาะแล้วเราก็เป็นเอเชียด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่ามันจะดีกว่าถ้าเกิดว่า เราทำคู่กับเพื่อนนะคะ ซึ่งเป็น therapist ของผู้ชายแล้วเขามี connect ของเขาอยู่แล้วเขามีลูกค้าเก่าที่เคยมานวดที่สปา แล้วเขาก็ แบบติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพวกสาก็ไปทำนะคะ ก็จะอยู่ใน safe zone นะคะ จะไม่ ยังไม่มีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นเนาะโอเค แล้วทีเนี้ยมัน ก็ดีอย่างหนึ่งก็คือเรา สามารถที่ จะเข้าไป ทำเลือกแขกที่เราจะไปนะคะ ไม่ใช่ว่า เราสามารถเลือกได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อดีข้อหนึ่งเนาะก็พูดไปพูดมานะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูอุปกรณ์ดีกว่า เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ ที่จะมา หาโชว์อุปกรณ์ว่าจะเอาอะไรไปบ้างนะคะเนี่ยข้างหลังเห็นไหมคะโต๊ะ <laughs> อันนี้คือนวดเสร็จแล้วนะแล้วกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็เลยคิดได้ว่าโอ้ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยขอลงสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็ขอเป็นทริปของคนที่แบบ คิดว่าจะจัดการยังไงจะออกไปหานวดนอกสถานที่จะทำยังไงดีอะไรอย่างนี้นะคะ จะเอาอะไรไปบ้างนะคะเราจะให้ดูของตัวเองนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวให้จอดรถก่อนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ แต่ทีเนี้ยเราก็จะมาคุยกันว่า ด้วยลุคของเราเนี่ยที่เป็นเอเชียนะคะ ที่เป็นคนเอเชียเนี่ยเขาจะเหมารวมอยู่แล้วว่า นวดกับคนอเมริก อ่ะพูดกันง่าย ๆ เลยก็คือบางคนมันยังไม่เปิดกว้างในความคิดของเขานะคะ ก็คือแบบ เรื่องนวดกับเรื่องอย่างว่าเนี่ย มันจะมาคู่กันเสมอสำหรับคนที่ คิดไปในแง่ลบนะคะ ซึ่งเราไปเปลี่ยนความคิดอะไรของเขาไม่ได้นะคะ ทุกคนเนาะคือแบบ อันนี้แบบคุยให้ฟังตามที่เราเจอมานะคะ ยิ่งด้วยลุคของเราเอเชียด้วยแล้วเนี่ย เราไม่ได้ว่ากันนะคะ ทุกอาชีพมีเกียรติมีศักดิ์ศรีของแต่ละคนนะคะ แต่ด้วยความที่เราเป็นหมอนวดเนี่ยที่เป็นมืออาชีพเนี่ยที่เราเรียนแล้วก็มีลายเส้นโน่นนี่นั่นมาเนี่ย เราก็จะไม่อยากเสี่ยงกับการที่จะไปอยู่ในชุมนุมของกลุ่มเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราคบเพื่อนหรือว่าเราคบ เราไปทำงานในสถานที่ทำงานของเรานะคะ เราก็ประมาณว่า save ตัวเองนะคะกำลังมองทางรถนะคะ ขอโทษที โอเค คือเราต้อง save ตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ทุกคน ด้วยคำสุภาษิตของคนไทยเราก็พูดไว้อยู่แล้วว่าปลาตัวเดียวตายก็คือเหม็นกันทั้งถังเลยทั้งไอ้นี่เลยนะคะ หนูก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะเลือก สถานที่ทำงานหนึ่งเลือกเพื่อนที่คบสองนะคะ ก็คือ สังคมเราที่เราทำงานอยู่ด้วยนะคะ ด้วยสังคมที่เราทำงานอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะคะ ก็คือแบบมันอยู่ที่ความสบายใจของแต่ละคนเนาะแต่ก็พูดให้ฟังในแง่ทางของเนาะถ้าเราคิดจะประกอบอาชีพในการนวดนะคะ บางคนก็ค่ะมีเพื่อนนะคะแต่มีเพื่อนคนหนึ่งซึ่ง แฟนของเขาเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรผู้ชายที่ขี้หึงมากนะคะขี้หึงมากๆ แล้วก็ เขาเนี่ยจะไม่ให้แฟนเขาเรียนนวดมาแล้วเขามีลายเส้นเรียบร้อย แต่แฟนไม่ให้ไปทำงานนะคะ เพราะอะไรคะเพราะว่าเขายังยึดติด กับเดิมๆนะคะ เยอะความคิดเดิมๆของผู้ชายเดิมๆว่าเฮ้ยไปอย่างเงี้ยแฟนเราก็ต้องไปทำอย่างว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการคบเพื่อนแล้วก็การสถานที่ทำงานของเราต้องปลอดโปร่งใสนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ค่ะก็แนะนำให้เข้าในสปาใหญ่ใน โรงแรมหรูๆไปเลยนะคะ ถ้าเลยว่าเราเข้าได้นะคะ เราก็คือจะอยู่อย่างนั้นเลย หรือไม่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ เราก็อันนี้พูดในโซนของ คนที่อยู่ในอเมริกานะคะ คนไทยที่อยู่ในอเมริกาที่ทำงาน อาชีพประกอบอาชีพนวดวันตานะคะ ก็จะทำของแฟรนไชส์ก็ได้นะคะแฟรนไชส์พวก Hand and Stone พวก Massage NV อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปออกมาว่าค่า รายได้ของเขาจะเป็นยังไงเราจะอัปเดตให้ฟังนะคะ แต่คลิปนี้คือพูดให้ฟังบอกแชร์ประสบการณ์นะคะ <laughs> ขับรถไปแล้วก็พูดไปด้วยเพราะว่าไม่ได้อัดคลิปนานแล้วเนาะเดี๋ยวใกล้จะถึงบ้านแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าข้างหลังสามีอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ แล้วจะจอดรถแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็คือ เดี๋ยวกลับกล้องเลยดีกว่า โอเคค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าที่ โอเคค่ะสาจอดรถแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่สาแบบใส่ อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นชีตเป็นพวก น้ำมันนะคะ แล้วก็อะไรที่เราจำเป็นต้องใช้นะคะ มาดูกันเลยว่ามีอะไรนะคะ อย่างแรกเลยอันนี้ใส่ซิปล็อกไว้นะคะ เห็นไหมคะ น้ำมันมันจะออกมานิดนึง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนถุงซิปล็อกแล้วนะคะ เป็นหัวปั๊มนะคะ โดยที่ตัวสาเองเนี่ยก็จะใส่เป็นตัวนี้ ซึ่งหมอนวดเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าอันนี้คืออะไร นี่ที่ใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันหกในนี้สาก็เลยไม่ได้เอาอันนี้ใส่เข้าไปนะคะ มันก็จะเละๆหน่อย โอเค ตัวนี้เป็น speaker นะคะ เอาไว้เปิดเพลงนะคะ ทุกคน เพลงของสปาเนี่ยสาจะใช้ของ อะไรอ่ะ ของAmazon Music นะคะ ก็จะดาวน์โหลดไว้ข้างในโทรศัพท์อยู่แล้วนะคะ พอไปถึงมันเป็น Bluetooth speaker นะคะ ทุกคนเนี่ย โอเค อะไรของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ทุกคนถูกๆนะคะ โอเค แล้วก็ ขาดไม่ได้เลย ดูซิว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็มี hand sanitizer กระเป๋า backpack ซะจะชีตนะคะ ชีตก็แล้วแต่ว่าชีตแม้เราจะมีกี่คนนะคะ ก็จะมีหนูจะเตรียมไปอยู่ที่ชุดหนึ่งเพราะว่าวันนี้ทำอยู่แค่คนเดียวนะคะ ก็เลยเอาชีตไป2แล้วก็ผ้าขนหนูผ้ารองคอ1นะคะ แล้วก็ washcloth 2นะคะ ปิดตานะคะ แล้วก็ไว้เช็ดนะคะ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ค่ะ แอลกอฮอล์ 90% แต่ไว้ฉีดทำความสะอาดเตียงนะคะ โอเค เดี๋ยวดูข้างหลังนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ เฮซาก็ลงรถนะคะ โอเคนะ แป๊บนึงค่ะ รถเละมากนะคะ เพิ่งมาถึงบ้านนะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นโต๊ะที่สานำเสนอมากเลยนะคะ จะใช้ของ Oakwood นะคะ อันนี้นะ ยี่ห้อนี้นะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ข้างในนี้ก็จะมี ไม่ว่าจะเป็น <laughs> เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็นเก้าอี้แบบพับได้นะคะ เท่ไหม โอเค เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันทำงานยังไง นี่ เดี๋ยวจะเอาขึ้นรูปให้ดูนะคะ นี่นะคะ เป็นเก้าอี้ไว้นั่งนวดหัวนะคะ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะเป็น booster นะคะ แล้วก็เป็นเก้าอี้ แล้วก็จะเป็นโต๊ะนวดนะคะ ซึ่งมันเบามากแต่เพิ่งได้มานะคะ แล้วก็ อันก่อนที่เป็นไม้นะอย่างแพง แล้วก็หนักมากนะคะ ส่วนตัวเนี้ยคือเป็นรถ ที่ใช้ลากนะคะทุกคน ยี่ห้อ Oakwood เนี่ยคือดีสุดละ แล้วเก้าอี้แล้วโต๊ะนวดของสาเนี่ยเป็น เป็นขาเป็นอลูมิเนียมนะคะ มันจะเบานะคะ ทุกคน โอเค ก็จะมีแค่นี้อุปกรณ์ไม่เยอะนะคะ ก็แต่ก็จะเอานี้ลงเอารถลงก่อน แล้วก็เอา โต๊ะนวดของสาเนี่ยใส่ในรถ แล้วก็ลากไปนะคะ ทุกคนแล้วก็กระเป๋าเป้หนึ่งใบนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนี่ก็อันนี้ก็จะเป็นชีวิตของสาในวันนี้นะคะ ทุกคนแต่งตัวก็ขอให้เป็นสีดำเลกกิ้งนะคะเกงสีดำเลกกิ้งแล้วก็ รองเท้านะคะ ใส่อะไรก็ได้นะคะ แต่ขอให้เป็นสีดำนะคะ ทุกคนสีดำมันจะดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะดูเป็นมืออาชีพหน่อยเนาะมันจะได้แบบไม่ต้องฉูดฉาดจนเกินไปนะคะ เป็นเสื้อโปโลแล้วก็เนี่ยค่ะง่ายๆนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่ต้องการจะเริ่มต้นยังไง จะซื้ออะไรจะเอายังไง เดี๋ยวถ้ามีคอมเมนต์อะไรข้างล่างไว้ได้เลยนะคะ ถ้ามีปัญหา อยากสอบถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับนวดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
Deep in the shadows, I